สวัสดีค่ะ พวกเรา รวมตัวรีแอคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา react trailer เขมจิราต้องรอดค่ะ
ตระกูลของแม่ถูกสาป ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้ ตายโหง ก่อนอายุ 21 ปี
ฉันไม่ชอบสายนี้ฉันกลัว
นี่ผีมาทำร้ายมึงก่อนเลยเหรอวะไอ้เขม ปกติยันพ่อครูกูอยู่แล้วเป็นปีแม่งร้ายแรงจริงเว้ยเขม กูว่า กูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
มันหมอบลางให้กูแล้ว
โมพุทธายะมาพระธนาภกาสัจจะสพเพทวะปีศาเทวะอลวกาทโยปิยะ
นี่อาจารย์พลัน หมอทำตัวตึงย่านอุบล
พ่อครูต้องหล่อขนาดนี้ปะ โอ้สายตาแม่
จ้องจนหน้ากูสึกมาแล้วมั้ง มึงชื่อเขมใช่ไหม อยากเฮ็ดอย่างให้เฝ้าเฮ็ด บ่ถึง6 เดือน ตายแน่นอน มึงกลับไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับ ผมขอร้องละ
เรื่องเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่นกูบ่ยุ่ง
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะ ถ้าผมอยู่ที่นี่ก็แปลว่าผมต้องตายสิครับ
ฉันจะเอาเขมไปอยู่ด้วย มาปีศาเทวะอลวกาทโยปิยะ คุณเขมออกมาเลยครับคุณเขม
มึงจะยอมส่งมันมาให้กูหรือจะอยากลองดีกับกู
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผม เป็นคนนอกให้ได้ครับ
ยักษ์ขะพันคันพัพนาติ
กูเชื่อนะเว้ยแม่งต้องมีทางเอาชนะไอ้คำสาปมันได้อะ
อลวกาทโยยักษ์คันตาลปตังวิสวาสพยคาย
มีพบก็ต้องมีจาก
อย่าไม่ยอมแพ้ดิวะไอ้เขม
มึงมันแสหาเรื่องนะ
มึงต่างหากที่มาหาเรื่องกูเธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉัน ก็นับว่าเป็นคนของฉัน
มึงท่องตามที่สีบอกเลย ถ้าพ่อครูเขามีใจจริงอ่ะเขาจะคิดถึงมึงจนอยู่ไม่สุขเลย
ว้าว โดนค่ะ โดนค่ะ
เพลงอ่ะ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมา
9 สิงหาคม
วันนี้ น่าดูมาก
คาดหวังที่สุดคือเรื่องนี้
ใช่อะไหนถามความคิดเห็นของเพื่อนๆสิว่ารู้สึกยังไงบ้างหลังจากดูจบแล้ว
รู้สึกว่า หล่อ
รอ
อลังการอะคม
ใช่
จากที่แบบว่าหยุดดูซีรีส์วายไปอ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องแรกที่กลับมาดูแล้วแบบ
ว้าว
มันคุ้มค่า
จะบอกว่าค่ายเนี้ยทำแบบซีรีส์ดีแบบแทบทุกเรื่องเลย
ใช่ซีรีส์ดีมากถ้าสมมติเอาไปแสดงด้วยล่ะ
อันนี้คือใครเหรอ
อาจจะยังนะคะ
อาจจะยังนะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดู MV เพลงจงตั้งใจนะคะ
จงมั่นใจเหรอ
ใจจงมั่น
ใจจง
ใจจงมั่นนะคะ
จงตั้งใจนะคะจงตั้งใจดูนะ
ตั้งใจบอก
ใจจงมั่น
จงตั้งใจได้ไงวะ
กรรมการ
อึ้งเลยอ่ะ
ปรางทิพย์เอกกับเก่งค่ะ
วายบางที
โอ้
วายปาง
แต่บางที
ใครเสียวฟันไหน
ปางทีปางที
บางทีใจเซ็นเซอร์ได้นะ
ส่วนป้า
ไม่ส่วนป้าสมบิด
จงตั้งใจ
ทำไมคนรู้วะ
เพราะคือโดนใจนะคะเพราะนี่คือโดนใจ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น
ปาบางทีมันไม่ขึ้นนะคะ
ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
เดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่เลย
ยามเมื่อทินกรลาลับ อับแสงไป ใจเจ้า โกรธ ลมพัดพาสิ่งใดใครควรเสียงเพลงชวนพาเจ้
วไป ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ เมฆหมอกบัง ไม่เห็นรอบกาย ทางข้างหน้าจะเป็นชั้นใด ไม่อาจรู้แค่เพียงจงเชื่อก็พอ
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน เราจะผ่านพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายในผูกพันสองหัวใจที่ยังมีฉัน
ไฟไม่บอกของแพนเค้ก
เรา จะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้นไป แม้จะต้องฝ่าไปหรือภัยผ่าน เฮาสิจับมือกันอย่างว่านายนี้
เจ้าจำเอาไว้เด้อคนดี ใจดวงนี้มันสิบ่เปลี่ยนผันแปล
คัชชู
แม้เวลาล่วงเลยเท่าไรเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน ขอแค่ใจจงมั่นเราจะผ่านพ้นไป
ดังสายแนนผูกพันสองหัวใจเธอยังมีฉัน เราจะผ่านและพ้นมันไปฉันเชื่อแบบนั้น แม้ในช่วงเวลาสิ่งร้ายเข้ามาในฝัน
ในป่า
ขอแค่ใจจงมันเฮาสิผ่านพ้น ไป
ไปเลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
เจอกันใหม่คืนนี้
จงมั่น
จบแล้ว
สมตั้งใจ
ถ้าออกมารู้สึกว่าเป็นแบบมันดูอินเตอร์เนาะมันดูแบบว่ามันดู ผสมผสานอะไม่รู้อะมันดูแบบ ชอบอะ
ใช่เป็นผลงานของคนไทยนะทุกคนคือ
ใช่
ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ
ไม่หยุดตอนเนี้ย
1 วัน 300,000มีอยู่จริงไหม
มีอยู่จริง
มีอยู่จริง
อยากดูเลยว่า
เพลงนี้คือทำให้รู้เลยว่าพ่อครูรักน้องเขมมากขนาดไหนนะคะ
ใช่
มีความหมาย
อยากมีพ่อครูเป็นของตัวเอง
จริง
คือเป็นเวนดี้
ตัวเองมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่
ไม่ยอม
หมอปลาเหรอ
มีจริง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ react ของพวกเราในวันนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมา react กันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราได้เลยด้วยนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูนะ
สปอนเซอร์เขาได้ตลอดเลยนะครับ
ใช่
เราเอาเงินไปสมัคร iQIYI Premium
ช่วยเขาด้วยรับดูดวง
บ๊ายบาย
ไม่เอา